สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ห้าเวลาตีหนึ่งครึ่งคริสตัลพาเลซจะพบกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี ห้า ฟูลแลมจะพบกับไบรตันคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี สี่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับเชลซีคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง และเวลาตีสองลีดยูไนเต็ดจะพบกับเอเวอร์ตันคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ เอช ดี สาม โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่สี่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีซัสซูโอโลจะพบกับเอซีมิลานคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสามเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าอินเตอร์มิลานจะพบกับเครโมเนเซ่คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสามและโรม่าจะพบกับมอนซ่าคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่สามเวลาตีสองสิบห้านาทีเบนฟิก้าจะพบปากอสเฟเรล่า โปรแกรมฟุตบอลเดเบโพคาเยอรมนีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นรอบที่หนึ่งเวลาตีหนึ่งสี่สิบหก อาร์ บีไลป์ซิกจะพบทอยโทเนียออสเทนเซน และโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่เจ็ดเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบเรดดิ้งวีแกนจะพบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์จะพบฮัลซิตี้คาร์ดิฟจะพบลูตันทาวน์เบอร์ลี่จะพบมิลวอลเบอร์มิงแฮมจะพบนอริชและเวลาตีสองวัตฟอร์ดจะพบมิดเดิลสโบรนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ